โต๊ะ16นะคะของคุณพลอยจะมียำหมูยอไข่เค็ม 1 นะคะยำไข่แดงเค็ม 1ยำหอยแคลง 1ยำกุ้งสด1 ยำปูม้า
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Arisa Kayla Channel นะคะ ก็จะพาทุกคนมาร้าน After Yum ค่ะมากินยำแซ่บๆ
ยำปูม้า 1 ทั้งหมดใส่ปลาร้าได้เพิ่มเติมอะไรไหมคะ3ชั้นทอด1ไก่1ค่ะ ข้าวเหนียว2ค่ะขอบคุณค่ะ ต่อไปบัตรคิวหมายเลข21คุณแอนกลับมาเช่นกันนะคะคุณแอนนั่งโต๊ะเบอร์อะไรคะบัตรคิวหมายเลข21คุณแอนค่ะโต๊ะเบอร์อะไรจ๊ะ โต๊ะ3นะคะของคุณแอนมีทั้งกลับบ้านและทานนี่นะคะในส่วนของทานที่ร้านนะคะจะมียำไข่แดงเค็ม1นะคะยำปูดำจัมโบ้1ปูม้า1รวมเวอร์1ทั้งหมดปลาร้าได้ไม่หวานถูกต้องไหมคะเพิ่มเติมอะไรไหมจ๊ะ ไม่เพิ่มนะคะในส่วนของกลับบ้านนะคะ อีฟ17เมื่อกี้โต๊ะ 23โต๊ะ11ยำคอหมูกลับบ้านใช่ไหมคะ ปลาร้านะ เดี๋ยวนะอีฟ หนูถามลูกค้าหน่อยเพราะว่าเห็นติ๊กมาแค่1อัน ยำคอหมูอ่ะอยู่ที่โต๊ะมีลูกค้ามียำคอหมูกินนี่ไหม
มีแล้ว
หรอ เราก็เอากลับบ้าน1ใช่ไหม
เขาบอกว่าขาดกลับบ้าน
ไข่แดงไม่ทำแล้วนะไข่แดงกลับบ้าน หนูลองเดินไปดู
มีกลับบ้านก่อน
ไข่แดงกลับบ้านโอเค แล้วก็คอหมูกลับบ้านหนึ่งก็คอหมูกลับบ้าน ไอ้อีมา คอหมูกลับบ้านด้วยหนึ่ง ลุงโขกขายของ ทำไมหลังบ้านไม่ทำหรอ ฮะ อีก ทำไมอ่ะ เอากล่องลูก ตัว17ป้ายเหรอ ไม่ปลาร้า บวกไข่แดง ไส้กรอกไม่ปลาร้าบวกไข่แดง2กุ้งสด1
สงสัยอะ
อะไรนะคะ
ทำไมบางเมนูใส่ปรุงก่อน
คะ
แล้วค่อยใส่วัตถุดิบ
อ๋อแล้วแต่ค่ะ
อ๋อแล้วแต่ใช่ป่ะ แต่ไม่ได้มีไม่ใช่เคล็ดลับอะไรใช่ป่ะ
คือ ไม่ใช่เคล็ดลับค่ะไม่ใช่คือบางอันอะ
อ๋อ
ถ้าสมมติว่ามีแค่3ใน1บินมีแค่3อย่างอะหนูจะใส่เลยเพื่อที่จะให้รู้ว่าครบแล้ว
อ๋อครับใส่วัตถุดิบก่อนจะได้รู้ว่าครบแล้ว
ไม่ใช่เคล็ดลับความอร่อยแต่อย่างใดค่ะ
งง งงไงสงสัยว่าเอ๊ะบาง
บางอันก็ปรุงน้ำก่อนบางอันก็ใส่วัตถุดิบก่อนใช่ไหมคะ
เมนูเห็นปรุงก่อน
เข้ามาอีกแล้วไปหลังบ้านด้วย เสียเสีย
โอ้โอ้โอ้ตาเกอตาเกอ
นี่เอานี่เอา แต่
ไม่โยไม่โย Toilet Toilet Spoon spoon เอาช้อนไปให้เขาหน่อยค่ะลูก
คิวนี้เลขหนึ่งเลขสอง
ไหนคะ เลขหนึ่งจ้ะ
ลองเตะนะพี่หนุ่ม
น้องนี่ตาเรือมาเลย
ตกใจเลยอ่ะ
แกซ่าเนาะ ซ่ามากเลยไม่ถามไม่ถามด้วย
โยลูก โต๊ะ17ลูกของอลิจะไปตรงนู้นนะครับ จ้าบลูก เอาช้อนให้ใครตะเกอตะเกอตะเกอ ตรงไหนตรงไหนนี่ไงเขาสิคะ17ค่ะคุณแม่17ฮะ ดูครึ่งไง ดูครึ่งหนึ่งอ่ะกลับมาครึ่งหนึ่ง
เขากลับบ้านหรือเปล่าเขาเดี๋ยวเลย
โต๊ะอะไรนะ ใส่ของให้พี่หน่อย กุ้งสุกด้วยนะเอากุ้งสุกกลับมาด้วย
ไปแล้ว
ไปเอามาไง จ้ะขอโทษค่ะ เอาไปลูก ฝาแล้วไปโต๊ะ17เลยนะ
หมูยอไข่เค็ม กุ้งสด เออ
บัตรคิวที่ 27 ครับ
ที่ร้าน โยโลก18ต่อไป 1กุ้งสด4หวานน้อยกลับบ้าน แคลง1กุ้งสด4ทุกอย่างหวานน้อย เตรียมกล่องหน่อยค่ะ กี่ใบบอกน้องหน่อย
บัตรคิวที่ 28 ครับ
8กล่อง
28 ครับ 28 ยังอยู่ไหมครับ 28 28 ครับ
ตามหอมหลังบ้าน เติมหอมหน่อยค่ะน้ำอ้อยเติมหอมให้หน่อย
บัตรคิวที่ 28 ยังอยู่ไหมครับ
ไหน
บัตรคิวที่ 29 ครับ ทางนี้เลยครับ บัตรคิวที่30ครับ บัตรคิวที่30ยังอยู่ไหมครับ บัตรคิวที่30ครับ บัตรคิวที่31ครับ31ยังอยู่ไหมครับ31
18เร็วเร็วเร็ว 1 2 3 4 กุ้งสดหนึ่ง two-tone นะกุ้งอ่ะ กุ้ง two-tone นะ
ไข่แดง ครับ กับหมูยอ
อันนี้คือของกลับบ้านนะคะ
ยำหอยแครงหนึ่งกุ้งสดหนึ่งนะคะ หอยแครงบวกไข่เค็ม กุ้งสดหนึ่งค่ะ ใช่ ปูม้าสองค่ะยำเบอร์หนึ่งค่ะ ทั้งหมด4 5 6 5 6 7 8 9 10 11 กล่องนะคะ
สวัสดีค่ะ
โต๊ะเบอร์อะไรคะโต๊ะ17นะคะ ของคุณเพลงจะมี2บิลนะคะ ในส่วนของทางที่ร้านจะมียำหมูยอไข่เค็มไม่ปลาร้า1ยำกุ้งสุกไม่ปลาร้า2ถูกต้องไหมคะเพิ่มเติมอะไรไหมจ๊ะไม่เพิ่มนะคะ ในส่วนของกลับบ้านของคุณเพลงจะมียำ
สรุปไม่ได้ให้แล้ว